นอนกันเงียบค่ะอยู่ในบ้าน นอนกันเงียบค่ะ แม่อ้อมเปิดไฟถ่ายเพราะว่าจริงๆแม่อ้อมปิดไฟค่ะ นอนกันเงียบค่ะสบายใจค่ะ แหมคุณนายลุงจะต้องมาโชว์หน้าดูสิคะเท้าเหยียบหัวน้องอันนี้ โอเคแม่อ้อมปิดไฟให้เขาแล้วค่ะ ได้ออกมาข้างนอกแล้ว นี่ ใครอึใส่เนี่ย ฮะ ใครอึใส่ไอ้ที่รับเล็บเนี่ยใครฮะเดี๋ยวต้องเอาทิชชู่เปียกมาเช็ดแล้วเนี่ย หืม เล่นกันค่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ เดี๋ยวแม่ต้องเอาไปล้างนี่ ล้างตากได้ป่ะไม่รู้มันเป็นกระดาษเนี่ย มันจะเสียป่ะไม่รู้เนี่ยนะลุง จะเสียไหมลูกฮะลุง ลุงเอ้ย ต้องเอาไปล้างก่อน ฮะใครอึใส่ ฮะ แม่ ตัวงองแงใครอึใส่หืม เดี๋ยวแม่ต้องเก็บของก่อนเพราะว่าต้องให้กินข้าว ปล่อยเขาค่ะ แม่ต้องมาปลุกค่ะ ดูสิคะ แม่ต้องมาปลุกว่าฝนตื่นนะฝน ที่หลับที่นอนค่ะดูที่หลับที่นอนค่ะ ยุกยุยหมดค่ะที่หลับที่นอนขยุกขยุยหมด นี่ดูค่ะแม่ปูให้ดีๆขยุกขยุยหมด <laughs> ฝน ฝน ใส่อาร์เจนตินาค่ะเมื่อคืนอากาศเย็นฟิตฟัดทุกวันน่ะ พอตกเย็นแม่อ้อมก็ต้องใส่เสื้อเอาผ้าปูให้ค่ะ พี่ชายค่ะ หมูหมูเหมือนเบบีไหมคะ หมูอ้วนเหมือนเบบีไหมคะใส่เสื้อสีเหลืองนอนอยู่ในมุ้ง มีที่นอนแล้วก็ใส่เสื้อตั้งแต่หัววันค่ะกินข้าวไม่หกนะกินในห้องค่ะไม่ได้ออกมานอกข้างนอกเลยไม่ออกนู่นอ่ะดึกๆอ่ะถึงจะออกไปฉี่ไปอึบางทีตีหนึ่งตีสองแม่อ้อมหลับแล้วอ่ะถึงจะออกไปฉี่ไปอึแล้วก็เข้ามานอนค่ะ เหมือนเบบีไหมคะ อืม ลูกชายแม่อ้อม สุดหล่อของแม่อ้อมวันนี้จับอาบน้ำเป็นแผลไม่หายสักทีนึง พอเช็ดพอดีขึ้นก็เป็นอีกพอดีขึ้นใช่ไหมจุดนี้เป็นอีกอย่างเงี้ยคือเป็นเป็นหายหายอยู่เงี้ยเป็นภูมิแพ้ไม่รู้จะทำยังไง เออเป็นโรคผู้ดีอะค่ะ